มาร่วมกันทำบุญใหญ่บูรณะทาสีพระใหญ่ที่สุดในโลก
ผีเปรต
พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ณ วัดม่วง ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองด้วยกันนะครับ ขออนุโมทนาท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน
ผีเปรต
จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ
สำหรับคนเฮ็ดบาปแล้วผีเปรต
ปฏิภาณ และสมบัติที่มีนะ พระวันตุสัพพะนาคา
โอ้โห หนู
ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพะเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน
เอา
สัพพะพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพะธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพะสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถี พระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ
กระทะทองแดง
ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา
อันนี้พระอินทร์เนาะ
ร่วมทำบุญบูรณะทาสีพระใหญ่ที่สุดในโลก
เนี่ย ก็ไม่ใช่ ยังเหรอ
พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ณ วัดม่วง
พญายมบาล
ตำบลหัวตะพาน
เออพญายมบาล
อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ร่วมทำบุญบูรณะสีทองทาองค์พระใหญ่ สองพัน บาท หนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่ม
โอ้ย
และหนังสือพระคุณพ่อแม่หนึ่งเล่ม
เอาเนี่ยมันขาผู้ใด
หรือร่วมทำบุญซื้อปฏิทินพระแรกของวัดม่วง
โอ้
ชุดละหนึ่ง้ร้อยบาท
โอ
มาร่วมกันทำบุญใหญ่บูรณะทาสีพระใหญ่ที่สุดในโลก ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญบูรณะทาสีพระใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้ ต้องทำบาปแบบใดเนี่ย มันสิเป็นจั่งซี้เนี่ย
พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ
บาปเมื่อเป็นมนุษย์
ณ วัดม่วง
ทำความเจ็บปวดให้คนอื่น
ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ด้วยมีดหอกขวาน
ร่วมทำบุญบูรณะสีทองทาองค์พระใหญ่
และเมื่อตายไปจะ นำตัวมา ทรมานเช่นเดียวกับทำกับคนอื่นกับเขา
สองพันบาทต่อกระป๋อง ทางวัดขอมอบชุดสิริมงคลชีวิตแด่ท่านชาญ ณ วัดม่วง
โอ้นี่บอกมันมาโกงที่ดินคน
ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ
โอ้แบกโลก
จังหวัดอ่างทองด้วยกันนะครับ
แบกดินเนาะ
ขอพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่าน
บาปเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ชอบด่าภิกษุสามเณรเมื่อตายยมทูตจะเอาเหล็กแหลม ดึงลิ้นออกมาทรมาน
มุนีศรีวิเศษชัยชาญ
โอ้ อันนี้ผู้ใดติดยาเนี่ย
ณวัดม่วง
ตายไปตกนรกก็สิ
ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ได้ไปนั่งสูบชา
ร่วมบนชีวิตแด่ท่าน
ฮึ แม่นหยัง
ได้แก่
จังไห้
พระสมเด็จกรุเก่า
อู้
พร้อมใส่กรอบ
ต้นงิ้ว
ปฏิทินรุ่นแรกหนึ่งชุด หนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่ม
โอ้
และหนังสือพระหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ปีนต้นงิ้วผิดลูกผิดเมียไทบ้าน
ด้วยกันนะครับ ขออนุโมทนา
นอกใจลูกนอกใจเมีย นี่แหล้ว
ท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุ
กรรม
วรรณะ สุขะ พละ เวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง
บาป
สัพพธัมมานุภาเวนะ
ชอบกินเหล้า
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง
ไม่ทำบุญทำกุศลลงกระทะทองแดงเนี่ยโอ้จับเหล้ากรอกปากเลยตัวเนี่ย
สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีศรัทธาร่วมทำบุญบูรณะทาสีพระใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ
นี่อะไรบาปเมื่อ ชอบเฆี่ยนตีพ่อแม่
ณวัดม่วง ตำบลหัวตะพาน
ภิกษุสามเณรเมื่อตายก็ยมทูต
อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
เอามีดฟัน
ร่วมทำบุญบูรณะปิดทอง
เลื่อยตัดมือให้เจ็บปวดทรมาน
ทาองค์พระใหญ่ สองพัน บาทต่อกระป๋อง ทางวัดขอมอบชุดสิริมงคลชีวิตแด่ท่าน
อืม ผู้ใดมักบาปแบบใดก็เฮ็ดเอาเด้อ
ได้แก่ พระสมเด็จกรุเก่าพร้อมใส่กรอบ
ผู้ใดบ่มักก็ เซาเฮ็ด
ปฏิทินรุ่นแรกหนึ่งชุด